สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ผมจะมาแนะนำวิธีถ่ายรูป แปลงนานะครับ ที่แบบที่มีค่าพิกัดนะครับแล้วก็นำไปใช้ในการลงทะเบียนเกษตรกรนะครับอ่าก็ขับรถไปนากันนะครับ อันนี้พ่อนะครับที่นาแปลงของพ่อนะครับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไม่ถึงเราก็เดินมานิดนึงนะครับ อ่ามาถึงแล้วทีนี้ก็ นาแปลงนี้นะครับปลูกข้าวประมาณสิบห้าวันละ จะถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวให้พ่อลงไปก่อน แล้วเราก็เปิดแอป Ling เข้ามานะครับ เปิดแอป Ling เลือกเมนูวัดที่แล้วกดตรงกล้องถ่ายรูปนะครับ อ่ามาเมนูรูปถ่ายปกติเลยครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับค่าพิกัดวันเวลาที่ถ่ายรูปอยู่ในนะครับ ก็กดชัตเตอร์แชะเข้าไปครับ จากนั้นก็กดปุ่มข้างบนนะครับ กดบันทึกนะครับ กดบันทึกเนี่ยเราตั้งชื่อแปลงได้นะครับอันนี้แปลงนาของพ่อแล้วก็ใส่ชื่อแปลงเข้าไป นะครับก็นี่ถ่ายหลายแปลงเนี่ยจำไม่ได้นะครับ ก็หลังจากนั้นก็เซฟลงเครื่องนะครับ บันทึกเสร็จแล้ว ก็ไปเปิดดูนะครับ ภาพก็จะไปเก็บไว้ที่แกลเลอรี่นะครับ แกลเลอรี่ที่รูปถ่ายนะครับ ก็เปิดมา นี่ผมถ่ายทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ แต่ว่าไอตัวรายละเอียดค่าพิกัดเนี่ยมันจะไม่ปรับตามนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทำเลดีๆ by นายดินครับ